สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนไกลบ้าน On the Way ครับ ตอนนี้ออกจากโรงงานที่เมืองหินเหิบครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครับ เดี๋ยวสิพาเอาไล่เกียร์โฟตอนครับ ขึ้นมอนี้ครับ เยอะ เดี๋ยวสิไล่เกียร์ครับ มันสิได้ถอนต่อว่าปกติมอนี้ถอนต่อกันประจำครับ ผมจะได้ถอนต่อไหม ถอนต่อไหม โอ้ ถอนต่อ โอ้ 2 โลครับ เกือบได้ถอนต่อครับ โอ้ ปกติถ้า 36 มานี่สิขึ้นเกียร์ 2 เกียร์ 1 อันนี้ขึ้น 2 โลครับ ก็พอดีกันครับ พอดีกัน แต่ว่าตัวนี้ดีที่ว่าหัวเชิดแล้วมันสับเกียร์ได้ครับ เนี่ย ขึ้นเป็น 2 ไฮแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปไล่เกียร์โฟตอนครับ คลิปนี้ครับ หาจุดที่ว่ามันเป็นเนินครับ ขนาดรถจีนยังได้ถอยลงครับ ขอโทษครับ ขึ้นมาได้ครับ ฮูโวตัวนี้ครับ คือแต่ปั๊มลมคัก แต่คือว่าลมเต็มดีอยู่รถจีน ขึ้น ให้ค่อยขึ้นลงมาบ่ รถน้อยนี่ ลงมาเลย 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 คันนั้นน่ะ ไปได้อยู่ มาจอดนี่ เพิ่น มันสิกรีด เพิ่นสิไปวาดมุมน่ะ
จอดไว้นี่ล่ะ เพิ่นสิมาวะ
โดย โดย
เออ เอามาจอด
มาเลย มาเลย หมอนี้ประจำครับ มื้อนั้นหมู่ผมก็มานอนค้างคืนอยู่นี่ล่ะ โอ้ ฝนยังสิตก มาดูรถจีนขึ้นครับวันนี้ แต่ถอยลงมันเป็นรถจีนแน่ๆ โอ้โห เจ้าทำใจอยู่วะ นางทำใจอยู่ ทำใจฝนตกเด้อ ขึ้นมาได้ โอ้ไปได้เสยครับไปได้เสย เป่าลงกันผมเดี๋ยวสิลงมาได้ มาไล่มอดูว่าผมจะไล่ ซับเกียร์ท่านบ่เนี่ย ตอนนี้มาที่7 โล7ไฮครับ7ไฮ ไปที่6 โล6ไฮ ท่านครับท่าน ไล่เกียร์โฟตอนขึ้นเขาพระสปป.ลาวครับบาดเดียว มาดูความแรงครับ ตอนนี้อยู่ที่6ไฮครับ2 3 4 4ไล่เกียร์พิษแล้วครับ4ไฮ แต่ว่าตอนนี้ดีครับที่ว่ามันจะมีล็อกโลอีกถ้าไม่ไหวก็คือยิงลงโลเลยครับ แต่ตอนนี้เสียงได้ครับไหว รถ36มาขึ้นที่เกียร์2ครับ มอนี่ขึ้นเกียร์2อีซู36แต่โฟตอนจะขึ้นเกียร์4 4ให้ผ่านบ่ อีซู36จะหมดอยู่ตรงนี้ครับ ลากเกียร์3มาสิมาหมดอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่านี่2 4 4 5ยังพ้นเบิดครับ ยังไปได้ต่อครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ครับลากเกียร์เดียวมาเลยครับ มาดูกำลังครับ แรงจริงไหม เนี่ยครับหมดจะหมดตรงนี้ละถ้าหมดจะหมดตรงนี้ โอ้ไปได้ครับไปได้ โอ้สุดยอดสุดยอด แล้วก็จะมีมอตรงเกือบสุดๆมอนะครับมีอีก ใกล้จะสุดแล้วครับใกล้จะหมดมอแล้ว ดูว่าจะได้เปลี่ยนเกียร์ไหมจาก4 4ให้ครับ ดูรอบเครื่องครับ ตกอยู่น้อยหนึ่ง ไปได้ครับ สุดยอด ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ครับ เขาพระขึ้นเกียร์4ไฮมาตลอดเลยครับ มาดูช็อปเบรกก่อนครับระบบช็อป <coughs> เบรกหรือท่อเบรกท่อไอเสียครับเบรกไอเสียเนี่ยดึงผิดข้าง จะอยู่ไหม มี2ล็อกครับนี่ล็อกหนึ่งครับ ล็อก2 4ยังไหลครับเดี๋ยวลงโลก่อน เดี๋ยวลองลงโลก่อน โอ้อยู่ดีครับอยู่ดี แต่เบรกน้อยหนึ่งครับได้แต่เบรกช่วยน้อยหนึ่ง ในช่วงนี้ไม่ได้แตะเบรกเลยครับ ปล่อยลากเลย โอ้สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดสุดยอด ตกแล้ว ช็อตเบรกครับลักษณะทางแบบนี้นะครับ อยู่เลยครับ รถหยุดเลย โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย แล้วระบบช็อปเบรกเบรกไอเสีย ไฟเบรกติดด้วยครับนะ ไฟเบรกติดพร้อม บรรยากาศร้านกาแฟอเมซอนที่ปตท.ภูพระครับ เดี๋ยวพามันสาวอเมซอน ดูป้ายก่อนดูป้ายก่อนป้ายไฟ โอ้บ่มี <laughs> บ่มีหามกล้อง <laughs> 36,000สร้างระบบครับ เพิ่นสร้างอีหยังให้ข่อย ฮะ
ไผ
ตัว
สั่งหยัง
มาสร้างหยัง
มาซื้อชาเขียว
อุ้ยขี้ได้แต่ว่า เอสเปรสโซ่ปั่นแก้วเท่าไหร่ครับ
19,000
19,000ผมมีเงิน20,000ผมซื้อได้ไหม
ได้
หยอดนี่ยังนี่ ฮะ
อัน
นี่
หยอดเงินลงนี่
หยอดเงินหยัง เงินเหรียญ
เงินนี่นะคะลูกค้าอยากให้ก็หยอดซื้อ
เอาข่อยบ่ได้หยอดแล้วมาข่อยสิหยอด หยอดเพื่อ กันโควิดบ่
บ่
อ๋ออุ้ย
ให้ติปค่ะนะ
ให้ทิป เอาแม่ให้
หยอดหยอดอะไรล่ะ
หยอดแม่
ยอดเบิด400,000นี่ได้บ่เนี่ย
ไหน
โอ้จะว่าได้
เอาหยอดให้เพิ่นเนี่ยเดี๋ยวสิหยอดให้เพิ่นอยู่ ทอนมา1,000พอดีเฮ้ยเท่าใดมึงดู
โอ้โทษ
ยกใส่หัวนำ
เอายกใส่หัวจังได๋บ่แม่นอัน
เอา
เป็นอันนั้นเนาะ
บ่แม่นเฮ็ดประปาแหม
ตู้บริ ครอบครัวเด้อนี่ครับเด้อสาธุ
เพิ่นก็เกี่ยวไปใส่กับครอบครัวเพิ่นพุ่นแหม
สาธุ โอ้อันนี้ทิปว่าซั่นครับ โอ้ใส่กุญแจไว้อย่างดีด้วยอันนี้ทิปรวมบ่ คือกะไปกะมันแม่นบ่ แล้วก็แบ่งกันบ่ อ๋อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อละลาบละล่วงเด้อมื้อนี้
ใส่ถุงพลาสติกเด้อใส่ถุงพลาสติกเด้อ ชาเขียวไป
ตอนนี้อยู่ที่ถนน 450 ปีแล้วครับ มุ่งหน้ากลับประเทศไทยครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปที่สปป.ลาว คลิปนี้พามึงความแรงของโฟตอนครับขึ้นเขาพระ สุดยอดครับยอมรับครับกำลังบ่ตกครับขึ้นเกียร์เดียวได้ คือจังลูกพี่แล้วว่าล่ะขึ้นเกียร์เดียวครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือซอฟเบรกครับซอฟเบรกหรือเบรกไอเสียเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับยอมรับเลย หม้อที่ว่าลงมาจากไอ้ที่ว่าเขาติดกันครับ ที่หมู่ผมไปติดนั่นแหละ หม้อที่ตลาดหินเหิบน่ะ ผมลงเกียร์หนึ่งมาดึงซอบนี่ หยุดเลยครับรถนี่หยุดเลย แต่ว่าคือว่าความ รอบเครื่องมันสิตัดอยู่เก่าครับ ถ้าเลยเก่าไปมันซอบเบรกทำงานแล้วปุ๊บ มันก็หยุดแล้วมันก็มาปล่อยปล่อยปล่อยคือไม่ได้เบรกเลยครับ โอ้ยอมรับครับยอมรับ สุดยอดครับสุดยอด สำหรับโฟตอนขึ้นเขา แล้วก็ช็อตเบรก เบรกไอเสีย ผ่านครับสุดยอดยอมรับเลยครับ สำหรับครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับ พบกันในคลิปต่อไปครับสิได้เรียนอีก หลายมืออยู่ครับ ครึ่งเดือนครับครึ่งเดือน16 17พุ่นละครับจังสิได้กลับนครพนมอีกครับ ครับผมพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ